สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งนะครับผมไข่มุกสยามนะครับโซลาร์เซลล์นะครับผมรับเจาะบาดาลติดตั้งปั๊มสูบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับผม นะครับ มาหลังจากที่เจาะบาดาลเสร็จแล้วนะครับผมก็เอาปั๊ม ซัมเมอร์โซลาร์เซลล์นะครับก็มาติดตั้งให้กับลูกค้านะครับผม นี่ครับผมฟ้าฝนเป็นใจนะครับผมมื้อนี้บ่เปียกทั่วสวนบ่เอาเงินนะครับผมขนาดติดยังบ่แล้วนะครับน้ำหงแล้วนะครับผมขนาดสร้างยังเปียกนะครับผม บ่เปียกทั่วสวนบ่เอาเงินเลยทีเดียวนะครับมื้อนี้นะครับ เนี่ยฟ้าฝนเป็นใจนะครับผม เจาะบาดาลเสร็จนะครับกำลังมาติดตั้งนะครับผม นะครับ เนี่ยหง นะครับน้ำหงเต็มสวนแล้วนะครับขนาดยังติดปั๊มยังบ่แล้วนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆท่านใดสนอกสนใจนะครับอยากจะเจาะบาดาลนะครับไว้ใส่น้ำเกษตรนะครับ ในครัวเรือนนะครับผมจะใส่น้ำในครัวเรือนหรือใส่ในการเกษตรนะครับผม ติดตั้งปั๊มสูบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับผม พลังงานแสงอาทิตย์ลงทุนเทื่อเดียวกับใส่ระยะยาวนะครับผมฝากไว้กันด้วยนะครับผมติดต่อสอบถามเขามาได้นะครับผม ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ครับผมไข่มุกสยามบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับผมเครื่องสีข้าว ฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ